ค่ะท่านผู้ชมคะเรายังอยู่กับอาจารย์สมฤทธิ์แต้สุนทรไพเราะนะคะและดิฉันดารวรรณงามศรีโรจนคุณนะคะก็ยังเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการเบรกนี้อยู่ค่ะเบรกนี้เป็นเบรกที่2แล้วนะคะในเบรกแรกนะคะเราได้พูดถึงเรื่องราวของตำแหน่งของดวงดาวนะคะโฆษณาดีๆของทาง TPI นะคะและกิจกรรมดีๆของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะเบรกนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภในปีพุทธศักราช 2568 นะคะจะเฮงจะปังอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปรับฟังกับอาจารย์สมฤทธิ์นะคะอาจารย์คะชาวราศีพฤษภค่ะ
ครับ ครับ
ชาวราศีพฤษภเนี่ยเราจะทราบได้อย่างไรว่าเราเป็นชาวราศีพฤษภ
ชาวราศีพฤษภเนี่ยก็คือคนที่เกิดช่วงระหว่าง เดือนนะครับวันกลางเดือนของเดือนพฤษภาก็คือวันที่15พฤษภาไปจนถึง14มิถุนายนนะครับก็จะเป็นคนชาวราศีพฤษภนะครับก็คือว่าง่ายๆก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ชาวราศีเนี่ยก็คือการที่ เราเกิดในระหว่างกลางเดือนของทุกๆเดือนนะครับสำหรับราศีพฤษภเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่15พฤษภาจนถึง14มิถุนายนครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็เมื่อเราเปิดปฏิทินดูนะคะ
ครับ
ท่านที่ได้เรียนโหราศาสตร์ก็จะรู้ว่าในวันที่ดาวพระอาทิตย์ย้าย
ไปย้ายไปอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นชาวราศี
ค่ะ เรียกว่าชาวราศีนะคะ
ครับผม
ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกันบางปีก็เป็นวันที่14
ใช่ครับก็จะมีการขยับวันสองวันนิดหน่อยครับผมนิดหน่อย
บางปีก็เป็นวันที่ 15 นิดหน่อย นิดหน่อยนะคะค่ะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเนี่ยเรียกว่าเป็นภาพใหญ่ๆนะคะแต่แตกต่างกับลัคนาอย่างไรคะอาจารย์
ครับ ลัคนาเนี่ยเราจะมีพิกัดเกิดเข้ามาเกี่ยวข้องคำว่าพิกัดเกิดเนี่ยก็คือเวลาตกฟากเรานั่นเองนะครับแสดงว่าในรอบ12ในรอบ24ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถเป็นได้ทั้ง12ราศี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยเราจะกำหนดที่ชาวราศีเป็นตัวเริ่มต้นนะครับชาวราศีแรกเนี่ยเราจะคิดที่6โมงเช้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นทุก2ชั่วโมง ลัคนาราศีเราก็จะเคลื่อนตัว
ค่ะ
ในแต่ละราศี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีลัคนาราศีเนี่ยเป็นการระบุว่าเราเกิดชาวราศีบวกกับเวลาเกิดเราก็จะได้เป็นลัคนาราศีครับผม
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลสำหรับการผูกดวงที่จะได้ลัคนามาเนี่ยมีทั้งวันเดือน
เดือนปีแล้วก็เวลาตกฟากเวลาเกิด
ปี เวลาเกิด และสถานที่
สถานที่เกิดด้วยก็จะได้ความละเอียดในการออกคำพยากรณ์ได้ชัดเจนมากขึ้นครับ
ที่เกิด ค่ะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าชาวราศีกับลัคนาราศีเนี่ยลัคนาราศีให้ความแม่นยำ
ใช่มันจะตรงกับ
มากกว่า
ตัวตนของเขาได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับก็คือถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยถ้าเป็นชาวราศีเนี่ยก็จะประมาณ
ได้ชัดเจน
30% ส่วนลัคนาราศีเนี่ยก็ประมาณ 70% เลยนะครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าแม่นยำมากกว่าแน่นอนนะคะสังเกตง่ายๆข้อมูลเยอะกว่าละเอียดกว่า
แม่นยำมากกว่าครับ ใช่ใช่มันจะได้รายละเอียดในการออกคำพยากรณ์ของตัวบุคคลได้ชัดเจนมากขึ้นครับ
ค่ะฉะนั้น ผู้ใดที่ไม่ทราบเวลาเกิดก็ดูที่
ชาวราศี
ค่ะแต่ผู้ที่ทราบเวลาเกิดแล้วผูกดวงมา
ก็ดูเป็นลัคนาราศีเลย
ดูเป็นลัคนาราศีนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการผูกดวงก็ต้องมาหานักพยากรณ์ที่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญ
ครับผม ครับ ครับเพราะว่ามันจะต้องมีการคำนวณพิกัดเกิด
นะคะ ค่ะ
นะครับ
อย่างตารางลัคนานี่ใช้ได้ไหมคะอาจารย์
ตารางลัคนาก็ใช้ได้ครับแต่ว่ามันก็จะได้รายละเอียด
คลาดเคลื่อน
คลาดเคลื่อนเพราะว่ามันก็
มีความคลาดเคลื่อนด้วย
อย่างที่ผมบอกไปก็ประมาณสัก 30% แต่ถามว่า
ค่ะ
มีความเป็นตัวเขาไหมก็เป็นนะครับแต่ถ้าเราสามารถให้ผู้เชี่ยวชาญหรือนักพยากรณ์เนี่ย
ค่ะ
หา
ผูกดวงให้ดีกว่า
ลัคนาราศีเนี่ยก็จะได้ความแม่นยำหรือได้ความเป็นตัวตนของเขาได้มากกว่า
ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยสอบดวงชะตานะคะว่าตรงไหมอะไรไหมเนี่ย
นะครับผม ครับ ใช่ครับ
ละเอียดมากกว่า
ละเอียดมากกว่าครับจะได้คำตอบอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพฤษภนะคะสัญลักษณ์ราศีเป็นรูปโคหรือวัวนะคะ
นะครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนิสัยนะคะโดดเด่นของคนลัคนาราศีพฤษภ จากสัญลักษณ์เป็นยังไงคะอาจารย์
ด้วยสัญลักษณ์ของคนราศีพฤษภนะครับหรือลัคนาพฤษภเนี่ยเขาสัญลักษณ์เป็นวัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือเขาก็จะเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นนะ
ค่ะ
ทนแรงกดดันได้ดีนะครับแล้วก็ลักษณะเด่นของคนราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบการปฏิสัมพันธ์แบบอ่อนโยนเราจะสังเกตว่าวัวเนี่ยเวลาเราไปลูบตัวเขาตัวเขาจะสั่นๆเขาจะรู้สึกสบายตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น อิทธิพลของคนที่เกิดในพิกัดในลัคนาหรือชาวราศีพฤษภเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นมีความมุ่งมั่นนะครับมีความเพียรพยายามมีความสุขุมรอบคอบมีเหตุผล แล้วก็ชอบการปฏิสัมพันธ์แบบอ่อนโยนนะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะเด่นของคนราศีพฤษภทุกคนเลยครับ
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโคหรือวัวเนี่ยในเรื่องนิสัยไปแล้วนะคะลักษณะรูปร่างก็จะมีความคล้าย
ครับ
โคหรือวัวด้วยนะคะ
ครับก็รูปร่างอาจจะดูสมบุกสมบันหน่อยนึง
ล่ำๆหน่อย
ล่ำๆหน่อยนึงนะครับผม
ค่ะ มีความแข็งแรง
แข็งแรงนะครับเพราะด้วยอิทธิพลของ
นะคะ
พิกัดที่เขามาเกิดในชาวราศีหรือลัคนา พฤษภนั่นเองนะครับ
ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยโคหรือวัวที่อาจารย์บอกไปเนี่ยนะคะในด้านหนึ่งเนี่ยนะคะชอบเรียกว่าความสุนทรี
ครับ ครับ
ชอบความอ่อนโยน
ครับ
นะคะแต่อีกด้านหนึ่งอาจารย์เคยได้ยินไหมคะ เหมือนโคถึกที่คึกพิโรธ
อ่า
นะคะอีกด้านหนึ่งนะคะ
ครับ ก็คือด้วยลักษณะของเขาเองเนี่ยด้วยความที่เขามีความอดทนอดกลั้นนะครับแต่เขาก็จะมีแก็ปมีระยะให้
เป็นอย่างไรคะอาจารย์ ค่ะ
เมื่อใดก็ เกินที่เขาอดทนอดกลั้นได้เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเผชิญพร้อมที่จะ
อดทน ระเบิด
นั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยก็จะกลายเป็นว่า
คลั่ง
เมื่อมีใครมาทำอะไรเขาจนเขารู้สึกว่ามันเยอะไปมันมากไปเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะคะอย่าให้คน
ด้วย
พฤษภเนี่ยระเบิด
ใช่
นะคะเรียกว่ารุนแรง
ครับ ครับ
นะคะค่ะทีนี้เรามาดูดาวประจำตัวนะคะดาวประจำตัวเป็นดาวพระศุกร์นะคะทายกิเลสสมบัติให้ทายศุกร์
ครับเป็นดาวพระศุกร์ ครับ
ศุกร์ที่ครองราศีพฤษภนะและความหมายของดาวศุกร์เป็นอย่างไรคะ
ครับ ดาวศุกร์เนี่ย ในหลักโหราศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่ากิเลสสมบัติทายสุขนะครับเขาก็จะเป็นคนสนุกสนานร่าเริงแจ่มใสมีมนุษยสัมพันธ์ดีนะครับชอบการปฏิสัมพันธ์ที่มีความอ่อนโยนมีความสุนทรีในตนเองนะครับรักในความเป็นอิสระด้วยนะครับแล้วก็ชอบศิลปะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นจุดโดดเด่นเลยนะคะรักสวยรักงาม
ครับผม ครับ
นะคะชอบศิลปะเป็นศิลปิน
เป็นคน friendly เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดีเข้ากับคนได้ง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ศุกร์ที่อยู่ราศีพฤษภเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกระดุมพระ ของดวงเมืองและดวงโลกนะคะเพราะฉะนั้นพฤษภก็จะเน้นไปในเรื่อง
ดวงเมือง ครับ เน้นการสะสมเน้นการหาการ
ทำมาหากินหารายได้นะคะ
หารายได้นะครับการรู้จักการสร้างฐานะต่างๆนะครับผม
ค่ะ นะคะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของคน
ราศีพฤษภด้วย
ราศีพฤษภนะคะ
ครับ
และเป็นราศีธาตุดินนะคะประเภทสถิ
ครับ ชั้น 2 นะครับก็คือลักษณะของเขาก็จะเป็นคนมีเหตุผล
ชั้นสอง
นะครับทำอะไรมีขั้นมีตอนมีระเบียบแบบแผนมีขั้นตอนมีเหตุผลรองรับ
ค่ะ ทำอะไรเป็นระบบระเบียบ
เป็นระบบระเบียบครับผม
นะคะค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะอาจารย์ดาวพระศุกร์นะคะดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีพฤษภนะคะโคจรไปอยู่ที่ราศี
ครับ ราศีมีน
เป็นภพที่ 11นะคะ
นะครับ ครับผม
มาตรฐานดีทีเดียวค่ะเป็นอุ
เป็นอุด
นะคะเป็นอย่างไรแต่ขณะนี้เนี่ยพระศุกร์เนี่ยโคจรเขาเรียกว่า
นะครับเป็นอุด เดินผิดปกติ
ยังผิดปกติอยู่นะคะแต่ตนุไปลาภะ
ใช่ครับไป ตนุลาภะนะครับความหมายก็คือ
ค่ะ ดีไหมคะ
คนลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภเนี่ย
ค่ะ
ณวันนี้วันที่ 26เนี่ยเขาจะทำอะไรแล้วมักจะมีความสำเร็จนะครับแต่ด้วยความที่ลักษณะการโคจรของณวันที่26เนี่ยเขาเดินพักนะครับก็คือความสำเร็จนั้นก็อาจจะได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช้ากว่าปกติหรือจะต้องอาศัยความ สุขุมรอบคอบในการที่จะทำอะไรเพื่อความสำเร็จเนี่ยต้องอาศัยระยะเวลาใน ระยะหนึ่งด้วยเพื่อความสำเร็จแต่ก็ยังการันตีถึงความสำเร็จหรือการทำอะไรแล้วก็จะได้รับ ตามวัตถุประสงค์ที่เขามุ่งหมายไว้ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ดีทำอะไรก็สำเร็จนะคะเพียงแต่ว่าต้องรอคอยเวลา
ครับ ต้องรอคอยเวลาที
ดาว่เดินปกติ
ดาวเดินปกติแต่ก็คือก็ยังสำเร็จแหละแต่ก็อาศัยระยะเวลานิดหนึ่งในการที่จะทำเพื่อความสำเร็จได้
ค่ะ นิดหนึ่ง ค่ะฉะนั้นดาวประจำตัวของคนพฤษภนะคะจะเดินหน้าเป็นปกติในวันที่
นะครับ
18 พฤษภาคมนี้
ครับ
นะคะซึ่งก็ใกล้แล้วนะคะ
ใกล้แล้วฮะใกล้แล้วครับ
ก็อีกประมาณเกือบ 20 วันหน่อยๆนะคะรอคอยกันไปนะคะ
อา ครับ ครับผม
แต่ว่าดาวพระศุกร์เองเนี่ยยังมาจากเจ้าเรือนอริด้วยอริลาภะ
ครับ
ในช่วงนี้เป็นยังไงคะอาจารย์
สำหรับคนที่เกิด ช่วงกลางวันนะครับก็จะเป็นเจ้าเรือนอริไปสู่อลาภะเนี่ยความหมายก็คือว่าเขาก็จะมีความสามารถในการจัดการการแก้ไขปัญหาการรับภาระในการที่จะแก้ไขปัญหาไปสู่ความสำเร็จสูงสุด
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ เป็นคนลัคนาราศีพฤษภนะครับหรือชาวราศีพฤษภที่เกิดช่วงกลางวันก็คือตั้งแต่6โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นจังหวะที่
ค่ะ
บุคคลคนนั้นเนี่ยจะโดดเด่นในการจัดการการแก้ไขปัญหาการรับภาระเพื่อความสำเร็จเพื่อความยั่งยืนเพื่อความสำเร็จสูงสุด นะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ก็ได้ความสำเร็จแน่นอนนะครับ
เหนื่อยหน่อย เหนื่อยหน่อยนะคะใช้เวลามากหน่อยนะคะแก้ไขปัญหาเยอะหน่อยช่วงนี้
ครับผม ครับผม
แต่สำเร็จนะคะ
ครับ
ช่วงนี้ดีนะคะไปจนถึงนะคะดาวศุกร์นะคะ จากโคจร เข้าที่ภพวินาศวันที่2มิถุนายนก็ต้องไป
ครับ คราวนี้
ระวังอีกทีหนึ่ง
พอ ย้ายไปอยู่ในราศี เมษนะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
ภพวินาศนะครับคราวนี้คำว่าวินาศเนี่ยมันบ่งบอกถึงการทำอะไรอยู่เบื้องหลังการส่งเสริมการสนับสนุนเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเกิดภาคกลางวันหรือภาคกลางคืนเนี่ย
ค่ะ
หลังวันที่2มิถุนาไปแล้วเนี่ย เราควรจะปฏิบัติตัวหรือทำตัวให้สอดคล้องกับดวงโดยการที่ทำอะไรเนี่ยคอยทำอะไรอยู่เบื้องหลังคอยส่งเสริมสนับสนุนหรือพยายามหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้าหรือออกหน้าก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนราศีพฤษภครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นหลังวันที่2มิถุนายนเก็บตัวนะคะ
ครับ
เรียกว่าทำอะไรอยู่เบื้องหลังจะดีที่สุด
ทำอะไรอยู่เบื้องหลังคอยส่งเสริมคอยสนับสนุนเนี่ยจะโดดเด่นกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ยังมีเวลาในช่วงนี้ให้กอบโกยนะในช่วงที่ดาวประจำตัวของท่านเป็นอุดนะคะค่ะและเรามาดูดาวที่ตอนนี้เรียกว่าเป็นคู่ศัตรูค่ะอาจารย์
ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ
ร่วมกับดาวประจำตัวด้วยก็คือดาวพระราหูนั่นเอง
ครับ
นะคะพระราหูตอนนี้เนี่ยร่วมอยู่กับพระศุกร์นะอยู่ภพลาภะของคนลัคนาราศีพฤษภ
ครับ
นะคะพระราหูเองเนี่ยมาจากเจ้าเรือนกัมมะ
ครับ
กัมมะไปลาภะที่ผ่านมานะคะสักนิดหนึ่งนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องงานของคนพฤษภเป็นอย่างไรและอีกไม่นาน
ครับ
5 พฤษภาคม 2568
จะมีการยกย้ายราศีของ
ของดาว
ดาวราหู
ค่ะจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้ราหูอยู่ลาภะ
นะครับ ครับ
ร่วมกับพระศุกร์
ครับ
นะคะค่ะเป็นอย่างไรคะ
คราวนี้ สำหรับดาวราหูนะครับที่อยู่ในภพกัมมะนะครับในหลักโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นจุดจอมฟ้านะครับดาว
ค่ะ
มากุมกันนะครับกับดาวตนุรักษ์ก็คือดาวศุกร์นั่นเองนะครับก็คือดาวสองดวงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่กล้าได้กล้าเสีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นบ่งบอกถึงคนราศีพฤษภเนี่ยก็จะต้องอาศัยความทุ่มเทในการที่จะทำอะไรเพื่อความสำเร็จ แล้วก็กล้าที่จะแลกหรือกล้าที่จะเสี่ยงเพื่อที่จะได้ความสำเร็จสูงสุด ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนราศีพฤษภนะครับแล้วก็พอหลัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันที่
ค่ะ
5 พฤษภาเนี่ยดาวราหูเนี่ยเขาจะย้ายนะครับไปอยู่ใน
ค่ะ
จากราศีมีนนะครับเข้าสู่ราศีกุม
ค่ะ ค่ะ
ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีนะครับสำหรับคนราศีพฤษภเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะดีเลยนะครับเพราะว่าการที่ดาวราหูย้ายเข้ามาอยู่ในภพกัมมะเป็นจุดจอมฟ้าเนี่ยก็จะส่งผลทำให้คนราศีพฤษภเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะมีความสำเร็จในหน้าที่การงาน ได้มีความโดดเด่นนะครับเพราะดาวราหูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะครับคราวนี้เขาจะย้ายมาอยู่ในราศี กุมเป็นภพกัมมะกับคนราศี
พฤษภ
พฤษภเนี่ยนะครับเป็นจุดจอมฟ้านะครับก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางบวกหรือในเชิงความมั่นคงสำหรับคนราศีพฤษภเนี่ยเขาก็จะ ทำหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะเริ่มโครงงานเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเนี่ยก็จะโดดเด่นได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะดีๆสำหรับคนราศีพฤษภครับ
ค่ะฉะนั้นก็แสดงความยินดีกับคนลัคนาราศีพฤษภด้วยนะคะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับพระราหูนะคะพระราหูเนี่ยเรียกว่าเป็นอาชีพอะไรได้บ้างคะอาจารย์
ครับผม ครับ โอ้หลากหลายมากเลยครับ
ค่ะ
เป็นอาชีพที่เป็นเฉพาะตัวนะครับเช่น เป็นอาชีพ เป็นนักแสดงนะครับเป็นเกี่ยวกับ สาย
บันเทิง
บันเทิงก็ได้นะครับแล้วก็เกี่ยวกับพวกหุ้น
กลางคืน ค่ะ หุ้น
หรือพวก อินฟลูเอนเซอร์
ค่ะ
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ เกี่ยวกับพวกสายเนี่ยจะ
มาแรง
โดดเด่นมาก
โดดเด่นมากนะคะค่ะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ทำอาชีพนะคะเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้อยู่
นะครับผม ครับ
มีโอกาสที่จะโดดเด่น
โดดเด่นแล้วก็เน้นความมั่นคงในชีวิตได้ด้วยเลยครับ
นะคะประสบความสำเร็จ
ครับผม
นะเกี่ยวกับต่างประเทศ
การต่างประเทศก็ได้
การส่งออกนะคะแสงและเงาแสงสี Creator Creative
ครับ
นะได้หมดเลยเกี่ยวกับงานพยากรณ์
ได้หมดเลยครับ เป็นนักพยากรณ์ก็จะโดดเด่นด้วยนะครับ
นักพยากรณ์โดดเด่นมีชื่อเสียง
ครับผม
นะคะโอ้โหเพราะฉะนั้นลัคนาราศีพฤษภ
โอ้โดดเด่นเลยครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งอยู่ในภพกรรมะนะครับก็คือเกี่ยวกับ
ค่ะ
การงานการทำภารกิจการทำหน้าที่เนี่ยไปสู่ความมั่นคงความยั่งยืนได้เลยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นรอนะคะวันที่5พฤษภาคมเป็นต้นไปในช่วงนี้ให้อดทนอดกลั้นนะคะเพราะว่าดาวประจำตัวของท่านยังเดินไม่ปกติ
ครับ ครับ ก็ต้องอาศัยเวลานิดนึงนะครับ
ค่ะ นะคะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระราหูเนี่ยอยู่หนึ่งราศีใช้เวลา
1 ปีครึ่งครับ
1 ปีครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมีโอกาสที่จะเก็บเกี่ยว
สามารถสร้างความสำเร็จได้ภายในปีครึ่งได้เลยนะครับ
กอบโกย นะคะค่ะเพราะฉะนั้นแสดงความยินดีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูดาวดีๆอีกสักดวงหนึ่งนะคะเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะคือดาวพระพฤหัสบดีนะคะทายปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพระพฤหัสบดีนะคะ
ครับ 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 ครับ
คนลัคนาราศีพฤษภเนี่ย จะเฮงนะคะจากดาวราหูแล้วเนี่ยโอ้โหยังเฮงจากดาวพฤหัสต่อมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมานะคะดาวพฤหัสบดีเนี่ย
ใช่ฮะ
โคจรมาเรียกว่าทับลัคนา
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นได้เขาเรียกว่าได้เกณฑ์
โกมุตเกณฑ์
โกมุตเกณฑ์เป็นอย่างไรคะพฤหัสบดีเนี่ยมาจากสองเจ้าเรือนนะคะอาจารย์
อ่า เอ่อ เกณฑ์โกมุตเกณฑ์เนี่ยก็คือการที่มีดาวพฤหัสกุมลัคนานะครับเขาบอกว่าได้เกณฑ์พิเศษจากหลักโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าโกมุตเกณฑ์หรือกมุตเกณฑ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นเกณฑ์ที่บุคคลคนนั้นเนี่ยจะมีศักยภาพมีความรู้ความสามารถในการที่จะแสดงความเป็นตัวตนออกมาได้อย่างโดดเด่น
ค่ะ
เหมือนดอกบัวที่ผุดออกมาจากตัวเอง
ค่ะ
นะครับผม
ดอกบัวก็เปรียบเสมือน
สิ่งดีงามความดีงามความเจริญรุ่งเรืองความรู้ความสามารถ
สิ่งดีงาม ความรู้ความสามารถ ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาจากสองเจ้าเรือนนะคะอาจารย์มีทั้งเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนลาภะ
ครับ ครับ
นะทีนี้เนี่ยมรณะมากุมลัคนานะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาฟังเต็มๆกันเบรกหน้านะคะสำหรับพฤษภนะคะเบรกนี้พักสักครู่ค่ะ
ครับได้ครับ ครับ